วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมบนฐานคือ
พี่เลี้ยงกำลังจะสอดต่อต่อสายไฟสำหรับทีมงาน
เด็กศิลป์นะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม
เด็กศิลป์ในนามเกียรติสมสังลุย
มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC
น็อตเทวดาเจแอนคนสวยีเกียรติกีฬาเตรียมนะครับเกียรติกีฬาศิลป์
รับรองหวานเจ๊ยบ
เจสมสังลุยไปที่งานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ตึงตึงแล้ว
บังไฟผู้ใด บังไฟผู้ใดเศร้าอย่าได้บอก เออ
ลุงหลอดนอนทายเลยนะครับ
รุนแรงนะครับสำหรับทีมงานเด็กศิลป์นะครับรุนแรง
ลองซูมกล่องเมืองพร้อมครับว่ามันได้ซ้ำใดครับ โอ้นะครับไหล ไหล ไหลเออ นะครับ ไหลอ๋อโยกแล้วครับ
เออเด็กศิลป์เลย
โยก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 
ดูง่ายสบายตาออกจากบ้านเด้อจะเป็นตกใส่ซับใส่สินเพิ่น
โอ้นะครับ เดี๋ยวลุงหลอด
อัฐาน
เชิญรับประทานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลุงหลอดสีซูมให้เห็นบั้งไฟบ่ นี่อยู่อยู่สูงอยู่ครับ ควัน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 ใช่ละ บั้งไฟอยู่ไส นะครับ บ่เห็นบั้งไฟนะครับตอนนี้อยู่ป่า ป่าจางๆครับเดี๋ยวเราซูมกลับขึ้นมาก่อน อ๋อแบบแบบควันติดลงมาจางๆครับ ตรง ไผ่ขึ้นไปนะครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวหาตำแหน่ง สีซูมอยู่ครับ
ผ่านตาเจ็ดที่คู่ต่อสู้สำหรับเด็กงานเด็กศิลป์เจสม
อ๋อก่อนที่ถึงอันนี้ ก็ยังเห็นนะครับ
เอาไปซะ
ส่งสีตกใส่ปลายไผ่แล้วยังว่าซูมเห็นนี่นะครับ จริงมันต้องเห็นเลยนะครับสีตกใส่ปลายไผ่ ซูมจนที่แตกแล้วครับบ่เห็นนะครับ บั้งไฟ ผ่านปลายไผ่ลงไปแล้วเรือ โอเคครับบ่เห็นนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับผมแต่ภาพสวยงามมากๆนะครับกล้องตัวนี้นะครับ รอเวลาจริงครับ ซูมได้ซ้ำนี้แล้วครับ เด็กศิลป์ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ตึง
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ